เริ่มกันที่โครงการที่สร้างกระแสเรื่องของการพัฒนาคนและสังคมในระดับภาคกันหน่อยนะครับ เป็นงานประกาศเกียรติคุณครับ ยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบ บุคคลที่เป็นที่ยอมรับในระดับจังหวัดและก็สังคมนะครับ ชื่อว่าคนดีศรีอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ งานนี้ครับได้มีการจัดงานกันไปเมื่อวันที่ สี่ ตุลาที่ผ่านมานะครับ ที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์โดยมีทางด้านของพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัตินะครับ อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ เป็นประธานในการจัดงานนะครับ ลองไปฟังความรู้สึกของผู้ที่ได้รับรางวัลในงานนี้ครับ
กับผมรองศาสตราจารย์ดรสมชัยศรีนอกมาจากคณะครุศาสตร์เป็นผู้อำนวยการบัณฑิตศึกษาสาขาการสอนสังคมศึกษาที่มหาลัยมหาจุฬาวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งสำหรับการมอบรางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมต้องขอขอบพระคุณหน่วยงานที่ได้สร้างสรรค์รังสรรค์คุณค่าของรางวัลที่เกิดมีในวันนี้ภาษาอีสานนั้นเป็นภาษาที่มีความงดงามอยู่นะครับภาษาเป็นสิ่งที่ทำให้คนได้รับความรู้ทำให้คนนึกถึงคติในด้านการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คนอีสานเนี่ยได้นึกถึงจะไม่ลืมท้องถิ่นของตนเองได้กลับไปสู่มาตุภูมิจะมีเรื่องหมอลำนิทานเป็นวรรณคดีเป็นวรรณกรรมต่างๆเป็นภาษาพูดเป็นมุขปาฐะคนอีสานอย่าเหมือนข้าวเหนียวที่มันถูกน้ำพอข้าวเหนียวที่มันถูกน้ำมันไม่รักกันถ้าเป็นข้าวเหนียวที่ปั้นเนี่ยมันมันรักกันความรักกันนี่ความสามัคคีกันนี่แหละถ้ามีความสามัคคีแล้วคนก็จะเกิดความปรองดองกันและทำอะไรก็ตามมันก็จะสำเร็จความคิดต่างๆที่มันมีอยู่ในจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจะต้องรักษาไว้ที่ผมบอกว่าไหมปนฝ่ายอยู่น้ำกันมมีเบื่อเสื้อพี่น้องนอนไก่อุ่นเสมอหมายความว่าทุกคนต้องรักกันปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยรักษาทางภาคพื้นภาษาของตนเองไปสนใจภาษาคนอื่นไปสนใจภาษาต่างประเทศดังนั้นอยากจะให้บอกให้อนุชนรุ่นหลังจงอนุรักษ์รักษาไว้วันนี้ได้รับเกียรติได้รับรางวัลคนดีศรีอีสานในด้านการศึกษาดีเด่นจึงขอขอบพระคุณที่ท่านได้เห็นคุณค่าในด้านนี้คิดว่างานวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์และให้คนอนุชนรุ่นหลังได้รำลึกนึกถึงว่าภาษาอีสานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและยังมีคนมองเห็นอยู่การได้รางวัลครั้งนี้เป็นรางวัลของคนดีจริงๆและคนที่มารับในวันนี้ก็เป็นตัวอย่างและมีคุณค่าต้องขอบคุณทุกท่านครับ
ขอขอบคุณคณะกรรมการที่พิจารณาบริษัทในการรับรางวัล Best Quality Award ปี สองพันยี่สิบ ในนามแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของ พี เอ็น ทุกแบรนด์นะครับได้ผลิตสินค้าเป็นระยะเวลา สอง ปี เกษตรกรเป็นที่ยอมรับไปใช้ได้ผลเป็นอย่างสูง และสินค้าที่เป็นเรื่องของสุขภาพผู้บริโภคบริโภคแล้วได้มีการซื้อซ้ำเป็นจำนวนมาก ทีมงานของเรามีงานวิจัยทางด้านของกาแฟ และสมุนไพรต่างๆ ที่มีคุณภาพไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้ ได้ช่วยเหลือชุมชน มีมูลนิธิที่ช่วยเหลือเรื่องของกองทุนนักเรียนนักศึกษา กองทุนผู้ยากไร้ กองทุนผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ดีใจมากครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงมากครับ ขอบคุณครับ
นกเป็นคนที่ทำงานอยู่องค์กรคนพิการ เป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้พิการทุกประเภทมาตลอดระยะเวลา สี่ ปี หลังจากที่ลาออกนะคะนกก็บอกกับตัวเองว่าไม่ว่าวันที่เราจะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงาน เป็นคนที่จนที่สุด หรือวันที่ชีวิตเราดีขึ้น เราก็ยังอยากที่จะทำคุณงามความดี การที่เรานำเงินไปบริจาคให้องค์กรต่างๆ เพื่อส่งเสริมอาชีพผู้พิการไม่ว่าจะเป็นตาบอด หูหนวก แล้วก็ด้านการเคลื่อนไหวความดีนะคะนกเชื่อว่าเราไม่สามารถที่จะพูดด้วยปากอย่างเดียว แต่เราอะอยากเป็นต้นแบบในการลงมือทำขอบคุณค่ะ
รางวัลที่เราได้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเนี่ยได้ทำผลิตภัณฑ์ออกมาที่มีคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ Health and Beauty นะครับ จะมีทั้งสกินแคร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ Health เพื่อสุขภาพผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ อย่างตัวเด่นๆเราก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะครับ เรียกว่ามียอดขายที่ค่อนข้างดี ยุคนี้เป็นยุคของโลกดิจิตอลที่เราต้องใช้โทรศัพท์ดูจอเยอะทำให้มีสิ่งที่ทำลายสายตาเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ แล้วก็เป็นตัวที่มีคุณภาพสูง เพราะว่าเรานำเข้าจากต่างประเทศ
ขอพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้นะคะของเราก็ขายมาหลายปีแล้วนะคะ ยอดขายของเรานะคะ ก็เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นกล่อง ตัวนี้นะคะก็มีลูกค้านะคะ ซื้อซ้ำเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลยุทธ์ด้านการตลาดของเรานะคะ คือเราเชื่อมั่นในสินค้าค่ะว่าสินค้าของเราอะค่ะ ตอบโจทย์นะคะดีแล้วก็ลูกค้ารีวิวของเราอะค่ะ เป็นลูกค้าที่ใช้จริงทุกคน เลยทำให้การตลาดของเราอะค่ะ มันเป็นการตลาดที่บอกต่อค่ะ เป็นการตลาดธรรมชาติ มีน้องคนหนึ่งอะค่ะ ที่เขาแบบเป็นผู้พิการทางสายตาที่มีบัตรแบบว่าผู้พิการเลยอะค่ะ เขาก็ดีขึ้นจากสินค้าของเรา
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้ขายมาหลายปี แล้วก็ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับผู้บริโภค มีผู้บริโภคเนี่ยที่ดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์เราเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นหลักแสนคนนะครับ ก็เลยทำให้ทางกรรมการนะครับให้ความกรุณาที่คัดเลือกผลิตภัณฑ์ได้ Best Quality Award ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมดูแลสายตา เราบริหารงานเนี่ยนะครับด้วยคุณธรรมกับพนักงานแล้วกับลูกค้าเองนะครับ แล้วกับทุกๆคน แล้วก็เราก็มีกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยนะครับ ก็ได้ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตาไม่ว่าจะเป็นต้อตาเสื่อม มองเห็นไม่ชัดแพ้แสงบริหารอยู่บนคุณธรรมและก็จริยธรรมครับ ขอขอบคุณกรรมการนะครับที่คัดเลือกพวกเรานะครับได้มารับรางวัลที่มีเกียรติที่ทรงเกียรติอันนี้นะครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลคนดีศรีอีสานทุกท่านเลยนะครับ มีหลากหลายรางวัลหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ เราเชื่ออย่างยิ่งว่าการนำเสนอข่าวแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะจะเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจที่บอกต่อเรื่องราวของการทำความดี ให้กับคนอื่นในสังคม ลุกขึ้นมาทำความดีบ้าง
ใช่
สังคมนี้จะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยคุณผู้ชมคะเราเชื่อแบบนั้นนะคะ